ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบเจอกับพาไปกินอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินแลงเองครับ นึ่งไก่ครับ ไก่เฮาก็ได้น่องได้สะโพกมันมาสองอัน ตั้งไฟเรียบร้อย ถ้ามันฟดมันเดือด เครื่องหมักเฮากระเทียมพริกไทยครับ กระเทียมพริกไทย ตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดครับ เดี๋ยวมันสุกจักหน่อยจั่งมาเบิ่งอีกครับ หน้าตามันสิเป็นแบบใด มันสิแซ่บคือคิดบ่ เบิ่งอีกรอบครับ เบิ่งอีกรอบเป็นได โอ้ย ยังบ่ทันใกล้หรอกครับ นึ่งแบบนี้นานแหน่จักหน่อย แต่ว่ารสชาตินี่อัศจรรย์แซ่บ ทิ้งไว้ก่อนครับ ทิ้งไว้ก่อน 30 นาทีผ่านไปครับ โอ้ย หอมขนาด สูตรนี้ต้องชั่วโมงพู้นนะครับ ชั่วโมงกว่าๆ พู้นนะ เพราะว่าเฮาฮองไอ้ใบตองหลาย โอ้ย แต่ว่าหอมซะเหลือเกิน เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ สุกแล้วครับปาน ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด เดี๋ยวไปจัดแต่งใส่จานนะครับ จัดเตรียมใส่จานกินข้าวแลงนำกันครับผม น่ากินขนาด โอ้ จัดใส่จานเรียบร้อยครับบัด โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก น้ำจิ้มมันก็พร้อมแล้ว หิวข้าวแล้วบัดนี้ หิวข้าวแล้วครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับ กับช่องพาไปกินครับ ข้าวแลงมื้อนี้เป็นตาแซ่บขนาด โอ้โห บ่ธรรมดา ผมซิมแล้วนะครับ แซ่บคัก ครับ ก่อนที่จากกันไปก็ฝากช่องพาไปกินครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดกระดิ่งครับ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ ช่องพาไปกินก็สิพาไปเบิ่งอาหาร เบิ่งอาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกินนี่แหละครับ แซ่บทุกอย่างครับ บ่แซ่บคือสิบ่ได้กิน ลาไปก่อนครับ มื้อนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ